สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับมิตซูบิชิสายแต่ง by เซควอย่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีเจ้าตอนเดียวโฟวิลนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หล่อๆนะคะ แต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันค่ะว่าหล่อแค่ไหนนะคะตามมาเลยค่ะลูกค้า
ด้านหน้าเลย
คันนี้นะคะ ลูกค้า request เลือกแต่งเป็นกันชนหน้า Hummer ค่ะ ถามว่าทำไมถึงเลือกแต่งเป็นกันชนหน้า Hummer เพราะลูกค้าเนี่ยจะนำไปใส่ winch นะคะ คันนี้นะคะมีที่ใส่ winch ให้ตรงนี้นะคะอ่าลูกค้าจะนำไปใส่ winch เพื่อเอาไปใช้งานนะคะ ลากจูงจริงนะคะ ใช้งานหนักเนี่ยกันชนหน้า Hummer นะคะ ก็สามารถรับแรงได้ดี รับน้ำหนักได้ดีนะคะกันชนหน้า Hummer นะคะ จะมีตัวหนังสือสีแดงนะคะอ่าเป็นแบรนด์ Hummer ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีห่วงล่างด้านล่างนะคะ เป็นสีแดงนะคะอ่าเดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้เลยค่ะ เป็นห่วงล่างแบบนี้นะคะ สีแดงแบบนี้เนาะด้านล่างนะคะกันชนหน้า Hummer จะมีมาให้นะคะอ่า แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีตัว ขายึดไฟสปอตไลท์ให้สองตำแหน่งหนึ่ง สองตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะใส่เป็นสปอตไลท์สองดวงกลมๆก็ได้นะคะ หรือจะใส่เป็น light bar ยาวๆ ก็ได้เช่นกัน ส่วนห่วงแดงอันนี้ทางเราแถมให้กับลูกค้านะคะ ไม่ได้มีมากับกันชนหน้าเนาะแล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือตัวหนังสือไททันสปอร์ตคันนี้ ติดกันจนแทบจะดูว่าเป็น item ที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวหนังสือตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ มีทั้งหมดสามสีค่ะ มีสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีแดง ใครที่ใส่กันชนหน้า Hummer จะติดเป็นสีแดงให้เข้ากันก็ได้นะคะ ก็หล่อเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างเลยค่ะว่า ตัวนี้เรา add อะไรเพิ่มให้กับลูกค้าอีกนะคะ กันชนหน้า Hummer นะคะอ่าก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะ มีไฟหรี่มาให้เลยนะคะ เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ อยู่ในชุดของกันชนหน้านะคะ จะแยกสวิตช์ไฟสามารถปิดเปิดได้ให้อยู่ที่ด้านในรถนะคะ แล้วก็ล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ปกติเนี่ยเราจะแถมให้เนี่ยเป็นอ่าล้อแม็ก สิบหก แบบนี้ แต่ว่ายางแถมเป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง เอ ที แต่คันนี้ลูกค้า request มาเลย บอกว่าอยากได้เป็นยาง เอ็ม ที ดอกลึกๆแบบนี้นะคะ ดอกหนาๆแบบนี้นะอ่า แต่อันนี้ลูกค้าต้อง add จ่ายส่วนต่างเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอัปเกรดจากโปรที่เราแถมให้นะคะ เป็นยาง mud terrain นะคะ เป็นยางดอกใหญ่ที่ใช้ตะกุยเขาวิ่งบนเขาได้นะคะ ตัวนี้เป็น สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ค่ะ เป็น Maxxis นะคะ เวลาที่ลูกค้าใส่ยางแก้ม เจ็ดห้า เนี่ย มันต้องยกขึ้นนะลูกค้า เราต้องยกขึ้นแบบนี้นะคะ ยกขึ้นสองนิ้วเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ยกเนี่ยมันจะติดซุ้มล้อเวลาเราเลี้ยวเราอะไรนะคะ อ่า ดูนะคะ ดูงานนะคะ เวลาเราติดกันชนเนี่ยเราจะพับเก็บซุ้มให้นะคะ เก็บให้ลูกค้าทุกจุดค่ะ งานละเอียดค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่านำไปใช้งานแล้วจะมีปัญหาหรือจะไม่สวยเนาะ แล้วก็แถมตัวซุ้มล้อตัวนี้ให้นะคะ หล่อๆแบบนี้ไปเลย ซุ้มล้อหมุดเงินนะคะ หมุดเนี่ยเป็นหมุดที่แปะมากับซุ้มเนาะ ไม่ได้เจาะรถนะคะ ลูกค้า ก็หล่อเข้มดุไปเลยนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ด้านข้างนะคะลูกค้า เป็นสติกเกอร์ลายโคนอันนี้ลูกค้าเลือกลายที่เจ็ดค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบห้า ลายหรือลูกค้าจะใส่เป็นชื่อสวนชื่อไร่ของลูกค้าก็ได้นะคะ request มาได้เลยหรือจะเอาลายที่เท่าไหร่ไปรวมกับลายไหนหรือจะสั่งอะไรเพิ่มเติมเราทำให้ลูกค้าได้หมดค่ะเดี๋ยวเราออกแบบแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูได้เนาะส่วนฟอนต์นะคะก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกันนะคะแล้วก็แถมเป็นติดฟิล์มเซรามิกให้คิ้วกันสาดเราแถมให้นะคะข้อเบ้ามือเปิดนะคะสีดำตัดด้วยตัวหนังสือไททันสีแดงแบบนี้นะคะลูกค้าอันนี้เราก็จัดการแถมให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็มาที่ด้านนี้ค่ะแถมกระบะ liner ให้นะคะอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะว่าคันนี้ลูกค้าติดกันชนหลังแบบไหนเนาะ กันชนหลังอันนี้นะคะลูกค้ากันชนหลังเนี่ยจะเป็นแบบกันชนที่เราแถมให้นะคะยังไม่มีไฟถอยเนาะแต่ว่ามีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะเป็นยี่ห้อ Outlander นะคะอันนี้เราก็แถมห่วงลากแดงๆแบบนี้ให้นะคะเป็นกันชนเหล็กหนาๆนะคะลูกค้าอ่าแต่ว่าลูกค้าเนี่ย request มาค่ะ add เพิ่มก็คือ สลักลากสองชั้นตัวนี้นะคะสลักลากสองชั้นเนาะเป็นหัวบอลแบบนี้สีแดงแบบนี้นะคะอันนี้ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มเติมนะคะอันนี้นะคะมากับรถนะคะลูกค้าขอยึดตัวนี้มากับรถเนาะเราไม่ได้แถมให้นะคะช่วงยาว โฟร์ wheel ของเรานะคะจะมีขอเกี่ยวนะคะให้ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังค่ะ ภาษา โฟร์ wheel เขาจะเรียกว่ารถห้าขอเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นรถห้าขอเนาะมีแต่ขอห้าอันเขาเรียกว่ารถห้าขอเป็นช่วงยาวค่ะ ถ้าเป็นช่วงสั้นเนี่ยจะไม่มีขอด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูความสูงของรถนะคะเรายกให้กับลูกค้าเนี่ยขึ้นสองนิ้วเนาะว่าจะสูงขนาดไหนนะคะลูกค้าเก่งนะสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบนะคะลูกค้านี่ก็สูงเหมือนกันเนาะสูงเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้า ตัวเกียร์ธรรมดานะคะเดี๋ยวจะพามาชมด้านในกันนิดนึงคันนี้นะคะด้านในลูกค้าไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มนะคะคันนี้เนาะลูกค้าไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็น standard ที่มาจากโรงงานเลยนะคะเบาะจะเป็นเบาะไวนิลแบบนี้นะคะอ่า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ แล้วก็กุญแจเนาะเป็นกุญแจเหล็กแบนๆแบบนี้นะคะมีให้สองดอกสามารถอัปเกรดเป็นรีโมทก็ได้นะคะคันนี้นะคะจะมี traction control ให้นะลูกค้า ส่วนอันนี้เป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกนะคะที่แยก สามารถปิดเปิดได้เนาะที่อยู่ในกันชนหน้านะคะอ่าเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ค่ะแบบนี้เนาะหกเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ wheel ก็จะมีขับสองขับสี่แบบ อ่า โฟร์ high โฟร์ low นะคะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมี diff lock ให้ด้วยนะคะ อ่ามี diff lock ให้รุ่นนี้ยังมีที่จุดบุหรี่ให้อยู่นะลูกค้า <laughs> สมัยนี้เขาเขาไม่ค่อยแถมกันแล้วแต่ว่ามิตซูของเรายังแถมให้อยู่เนาะวิทยุเป็นวิทยุแบบนี้สองดินนะคะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะลูกค้าอ่าแบบนี้เลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ขึ้นลงเนี่ยหน้าต่างเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงจะเป็นไฟฟ้านะคะแต่ว่าอ่าหูช้างข้างๆนะคะต้องปรับมือนะคะลูกค้ายังไม่ได้เป็นไฟฟ้าเนาะ โอเค ส่วนที่เปิดถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าอ่าแล้วก็ฝากระโปรงหน้าจะเปิดตรงนี้ นะคะงัดตรงนี้เลยปึ๊บเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูห้องเครื่องกันเนาะว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเอ่อถ้าเกิดว่ามันเราเจ้าของกิจการท่านไหนนะคะนำไปใช้เองนะคะ อยากได้เป็นโช้คฝากระโปรงนะคะ ก็บอกได้เนาะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ของเจ้าไททันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะกำลังค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็ห้องเครื่องก็อันนี้เป็นฝาครอบเนาะก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเจ้าตอนเดียวโฟวิลของเรานะคะ จะผลิตมาแค่สองสีนะคะ ก็คือสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินเนาะไม่มีสีอื่นนะคะ ลูกค้า ถ้าอยากได้สีอื่นแจ้งเรามาค่ะ เราสามารถทำสีให้กับลูกค้าได้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับสีขาวค่ะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสำหรับสีขาวค่ะ สีบรอนซ์เงินเช่นกันค่ะ เพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นค่ะ แต่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราแถมอะไรบ้างก็ต้องแอดมาคุยกันก่อนนะคะ ลูกค้า ยังไงถ้าสนใจนะคะ เรามีเบอร์ติดต่อขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามหรือแอดเป็นไลน์ก็ได้ค่ะ เก่งยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เก่งลาไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปของเรา ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย